โอเคครับ มาสอนเอาสคริปต์นะครับ ทุกคนก็เข้าลิงก์มาตรงนี้คือสคริปต์นะครับผม ก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผมก่อนที่จะก๊อปลิงก์สคริปต์นั่นเองก็กดก๊อปไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็มีคนบอกว่าพี่เป็นเกย์นะครับกูไม่ใช่เกย์ดูเอาละกันเข้าใจเปล่าวัยรุ่น อ่าฮะสวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาแจกสคริปต์ map Blox Fruits นั่นเอง ซึ่งค่ายนี้เป็นค่ายใหม่อะนะ ไม่ต้องหาคีย์ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น ยู ไอ ของ พี ซี นะครับ สามารถเล่นในมือถือได้นั่นเองแต่มันจะปิด ยู ไอ ไม่ได้นะ <laughs> เสียใจด้วย <laughs> ก็กดรันสคริปต์ขึ้นมาเลย นี่นะฮะ ค่ายใหม่ปะวะ ไม่แน่ใจวะ ไม่แน่ใจ มันอาจจะมานานแล้วนะครับ ผมอาจจะจำไม่ได้นั่นเอง นี่เลย มันเป็น พี ซี นะ แต่ผมใช้นิ้วกดฟังก์ชันได้เลยนะครับ ในมือถือสามารถเล่นได้นะ เรามาดูความโหดความตึงของไอ้เจ้าค่ายนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะตึงไหมเนาะ ก็ขออนุญาตแคปภาพไปหน่อยนะครับผม โอเค เรามาเลือกอาวุธนะฮะ เป็นดาบนั่นเอง เราเปิดออโต้ฟาร์มไปเลย ว้าว เปิดออโต้ฟาร์มไปแล้วฮะ มาอยู่เกาะใหม่ นะ ดูซิ โอ้โห ร้ายกาจฟาร์มอย่างเร็ว ตีทีละตัวซะด้วย ไม่กระตุกด้วยนะ อืม ถือว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ค่อนข้างดีเลย ตั้งแต่ที่ผมเล่นมานี่ค่ายอื่นนี่แม่งจะแหลกชิบหาย แต่ค่ายนี้ทำให้เครื่องผมลื่นได้ ผมยอมรับนะครับ ว่าค่ายนี้แม่งลื่นจริงนะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มเร็วด้วยนะ เออ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ แต่อาจจะตีทีละตัวนะครับ เพื่อกันแบนนั่นเอง เข้าใจบอ ถ้าตีแบบรวมมอนมาเยอะๆ อาจจะโดนแบนนะ <laughs> ก็ครับภาพไปหนึ่งนะครับ โอ้ ค่ายนี้ น้องๆคิดว่ายังไงครับ คิดว่าฟาร์มเร็วไหม เอ่อ เร็วปะ เจ้าคิดว่ามันเร็วปะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา มา เดี๋ยวจะเปิดฟังก์ชัน ตีบอสทั้งเกาะนี่นะครับ ตีมอนทั้งเกาะนะฮะ อ่า มันอยู่ข้างล่างของออโต้ฟาร์มนั่นไง โอ้โห ตีเร็วกว่าการฟาร์มเลเวลอีกนะเนี่ย เพราะว่าตีมอนทั้งเกาะนั่นเองนะครับ ถือว่าตึงสุดยอด ดูสิ เฮ้ย พลัง พลังเผ่ามิงจะตื่นเร็ว โอ้ กดไม่ได้ มันถือดาบ มันถือดาบคู่โอเด้ง ไม่สามารถเปิดเผ่าได้นะครับ อ่ะ ให้ทุกคนมาใช้เอาแล้วกัน ผมว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ดีเลยนะฮะ ผมจะทำแบบนี้ไหม แบบว่าสร้างรหัสใหม่แล้วก็มารีวิวสคริปต์แล้วก็ฟาร์มในรหัสนั้น โอเค เดี๋ยวรอบนี้จะมาฟาร์มโบรน อันดับแรกก็เปิดฟาร์มโบนไปเลย โอเคนะครับ เฮ้ย โบนก็ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ นายตีอย่างเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ถามว่ามันดีไหมครับ ผมมองว่ามันดีนะครับ เอ่อ ปกติผมไม่ได้ปรับภาพนะ มันก็เล่นลื่นอยู่แล้วนะครับ ค่ายนี้ ถ้าทุกคนเนี่ยไปเล่นแบบว่าปรับให้เป็นกราฟิกแบบว่าการ์ตูนแบบเนี้ยนะครับ เหมือนในเกมเดี๋ยวผมปรับภาพให้เป็นการ์ตูน โอ้โห โคตรลื่นเลย ดูในคลิปพี่ดิ พี่ไม่ได้กอเลยนะครับ อันนี้คือปกติที่พี่อัดเลย ปกติที่น้องๆเห็นเนี่ย พี่อัดค่ายไหนเนี่ยคือมันจะแหลกมากนะครับ แต่ค่ายนี้ไม่แหลกเลยนะ เออ งงว่ะ ให้คะแนนความตึงมาเลย โอ้โห เหมือนจะมีโปรด้วยนะ หนึ่งคนนะ เหมือนจะรวมมอนให้เราไปตี <laughs> เขาตีช้านั่นเอง ค่ายนี้มันตีเร็วไง โอเคนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกัน ก็ฟังก์ชันอื่นก็มีตีบอสนะครับ ค่ายนี้ก็ทำได้หลายอย่างนะทุกคน อ่ะ บอสก็มีแค่เลเวล สองพัน โอเค ตรงนี้ก็มีฟาร์ม mastery ด้วย เดี๋ยวพี่จะลองไปใช้ดูแล้วกันว่าจะใช้ได้ไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่จะขอติ๊ก skill ออกแล้วกันนะครับ V กับ C นะ โอเค ก็จะใช้เป็นผลประตู อ่ะ เดี๋ยวขอ teleport ไปเกาะโกโก้แป๊บ โอเค เปิดไปเลยนะครับ ฟาร์ม bone เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ฟาร์ม bone นี่หว่า มันฟาร์มกีตาร์นี่หว่า เออ เปิดผิดนะ โอ้ แย่แล้ว นายเปิดผิดจะรู้ไหม โอ้ มันไม่มีกีตาร์ มันจะฟาร์มให้ยังไงอะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นสามารถดูผลได้นะครับ เวลาผลเกิดมันก็จะขึ้นเนาะ นี่ตรงนี้เนาะ สามารถดูฟุตได้นะทุกคน สำหรับคนที่ไม่มี game pass เนาะ ก็แบบว่าค่าผลปีศาจเกิดปุ๊บมันก็จะขึ้นชื่อเนาะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ละกัน ในคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปแล้วนะครับ ค่ายนี้ดียังไงอย่าลืมรีวิวใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ